ค่ะ ตอนนี้เราจะไปจุดที่ เป็นที่นั่งที่แพงที่สุดในสนามฟุตบอลโอลด์แทรฟฟอร์ดแห่งนี้นะคะ หลายๆคนลองนั่งกันดูแล้วค่ะ ดูดูด้านหลัง นี่ ที่นั่งหลักแสนบาทเลยนะคะ เดี๋ยว ป้าจีขอขึ้นไปนั่งหน่อยนะ เป็นบุญ <laughs> นี่นะคะ จุดจุดนี้ค่ะ เป็นจุดที่เป็นที่นั่งที่แพงที่สุดนะคะ เนี่ยเรามาแล้วอ่ะ ลองเข้าไปนั่งดู ขอลองนั่งหน่อยนะ
ชีวิตเคยมานั่ง แพงที่สุด วี ไอ พี
<laughs> มาดูกันว่าเราจะเห็น วิวแล้วก็
ชิมูหน่อยไหม
การชมนะคะ ฟุตบอลได้อย่างใกล้ชิดทีเดียว มา ขอป้าจิ๊ไปนั่งหน่อย อ่ะ นี่นะคะ นั่งละ เฮ้ย สบายจริงๆค่ะ <laughs> นั่งแล้วไม่อยากจะลุกเลยอะ ก็ถือเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะคะ มาเที่ยวอังกฤษแล้วก็มาเที่ยวเมืองแมนเชสเตอร์ซิตี้ครั้งนี้ ก็อย่าลืมที่จะ มาทัวร์นะคะ ชมสนามฟุตบอลแห่งนี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดค่ะ